Digital SAT มีกี่ชุดคะพี่มิว
อันนี้หลายคนชอบถามนะ ขอตอบสั้นๆเลยว่ามีหลายชุด ไม่รู้ว่ากี่ชุด แต่รู้ว่าหลายแล้วก็
หลายในที่นี้คือสองไหม
มากกว่านั้นคิดว่าเอาจริงอะตั้งแต่โมดูล1อะก็ได้ไม่เหมือนกันแล้ว
ใช่ คือไปสอบมารอบเดียวกันนะ แล้วก็คุยกันตั้งแต่ชุดแรกเลย ได้เจอข้อคำศัพท์เนี้ยไม่เหมือนกันเลยสักข้อเดียว
ศัพท์ที่ฉันเจอเอ้าเธอไม่เจอหรอ
ไม่เจอเลย
แล้วพอเป็นโมดูลยากที่เราก็คิดว่าเราสองคนน่าจะได้โมดูล2แบบยากเหมือนกัน ก็ไม่เหมือนกัน
ใช่ แต่ว่าจะมีข้อซ้ำๆกัน
นิดหน่อยมีบ้าง
แต่ว่าไม่เยอะ คือทำให้ได้รู้ว่าลอกคนข้างๆไม่ได้เลย
ใช่เนาะไม่ต้องพยายามไปเพ่งว่าเขาตอบอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะ
เพราะมันได้คนละข้อ แล้วถึงเราจะไปสอบรอบเดียวกันมาเราคุยกันแล้วอ่ะไม่ตรงไม่ตรงไม่ตรง ไปคุยกับน้องที่เขาไปสอบรอบเดียวกันอีกหลายคน
ก็ไม่ได้เหมือนเราสองคนอีก ก็แสดงว่ามันต้องมีมากกว่า 3 ชุดแล้วแหละ
จริง
แล้วก็อย่างของเลขอะนอกจากจะมีแบบข้อที่แบบบางทีโจทย์เหมือนกันแต่เขาเปลี่ยนตัวเลข เพราะฉะนั้นเวลาน้องออกจากห้องสอบมาแล้วน้องไปคุยกับเพื่อนเฮ้ยข้อที่มันถามว่าต้นไม้ข้อที่มันเกี่ยวกับต้นไม้ตอบอะไรหรอแล้วเพื่อนตอบเลขนึงเราตอบเลขนึงอย่าไปตกใจบางทีเขาก็แค่เปลี่ยนเลขมันอาจจะตอบไม่เหมือนกันก็ได้ หรือบางทีโมดูลยากอ่ะเขาก็มีหลายชุดเหมือนกันนะเลขเพื่อนเจอโจทย์นี้เราเจอโจทย์นี้บางทีอย่าไปตกใจแบบเพื่อนบอกโอ๊ยเนี่ยฉันได้โมดูลยากชัวร์เพราะฉันทำโมดูล1ได้ถูกหมดแล้วฉันเจอข้อเนี้ยแล้วเราตกใจอ้าวเราไม่เจอข้อนี้เราได้โมดูลง่ายเหรอไม่ใช่โอเคนะ ไม่ต้องไปซีเรียสอย่าไปตกใจกับอะไรแบบนี้
คือพี่ว่าหลักๆ ก็คือเราไม่ใช่คนออกข้อสอบ เราไม่ใช่คนลำบากว่าเราต้องออกกี่ชุด เราไม่ต้องไปสนใจ
อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่น้องควรจะโฟกัสแต่ที่มาบอกอันนี้ก็แค่ให้รู้ว่าเออไม่ต้องตกใจถ้าไปเจออะไรแบบนี้
พี่คิดว่าถ้าเป็นพี่พี่จะกังวลกับการว่าอย่างชุดเนี้ยเรามีข้อที่เราต้องมา mark for review หรือว่าข้อที่เราไม่มั่นใจต้องกลับมาดูอีกกี่ข้อ เพราะว่าข้อพวกนั้นอ่ะคือข้อที่เรายังมีจุดอ่อนอยู่นึกออกใช่ไหมพี่ว่าเราโฟกัสแค่นั้นเลยดีกว่า ข้อที่มันทำได้มันต้องเป็นข้อที่เรามั่นใจว่าข้อนี้ตอบถูกชัวร์ๆเว้ยมันถึงจะถูก
สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราจะต้องเตรียมตัวสอบให้ดีที่สุดที่ทำให้ไม่ว่าน้องจะไปเจอชุดไหนชุดง่ายชุดยากข้อแบบไหนก็ตาม เราต้องทำให้ได้หมด ใครที่อยากได้ตัวช่วยก็อย่าลืมนะคะว่า InterBooster มีคอร์ส SAT เริ่มตั้งแต่พื้นฐานยันตะลุยโจทย์ advance สอนละเอียดเทคนิคมากมายเรียนสนุก โอ้โห น้อง perfect ขนาดนี้ ลองดูค่ะ